กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็บ่พบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารดีๆที่จะมาแจ้งให้เพื่อนพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงผู้ที่มีบัตรคนจนผู้ประกอบอาชีพอิสระและรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางนะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.ก็ได้มีการอนุมัติพรก.เงินกู้นะครับจำนวน7แสนล้านบาทเพื่อเป็นการเยียวยาและการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันเกิดจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่แต่ถ้าย้อนไปดูนะครับการแพร่ระบาดในรอบแรกที่รัฐบาลนะครับมีการกู้เงินเยียวยานะครับประชาชนจำนวน1ล้านล้านบาทที่มีการเยียวยาประชาชนนะครับคนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา3เดือนหรือว่ารับเงินเยียวยาคนละ 15,000 บาทแต่รอบนี้นะครับรัฐบาลมีการกู้เงินเพิ่มนะครับจำนวน7แสนล้านบาทซึ่งก็จะเกือบ1ล้านล้านบาทแล้วนะครับพี่น้องล่าสุดนะครับทางมติชนออนไลน์ก็ได้พาดหัวข้อข่าวนะครับว่าล่าสุดที่มีการอนุมัติเงินกู้7แสนล้านบาทด้านนายสุพันธ์มงคลสุธีนะครับในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีการประชุม3ฝ่ายนะครับ3ภาคเอกชนประกอบด้วยหอการค้าไทยและสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยมีการชงเรื่อง4เรื่องนะครับถึงทางรัฐบาลเพื่อเป็นการเยียวยาเร่งด่วนนะครับซึ่งหนึ่งใน4เรื่องนะครับก็มีการยื่นเรื่องเร่งรัดนะครับมาตรการเยียวยาช่วยเหลือด้านกำลังซื้อของภาคประชาชนนะครับในวงกว้างโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งให้รีบเข้ามาพยุงกำลังซื้อให้แก่ประชาชนภายในเดือนมิถุนายนและพิจารณาเพิ่มวงเงินนะครับสนับสนุนการใช้จ่ายจากคนละ 3,000 บาทให้มีการแจกเพิ่มนะครับเป็นคนละ 6,000 บาทซึ่งก็จะทำให้มีเม็ดเงินนะครับหมุนเวียนในระบบภายในประเทศ 1.8 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องนะครับกับผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับที่มีการโพสต์แจ้งล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังคลิปบางช่วงบางตอนกันได้เลยนะครับ
ภาคมนะครับ ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ มีการแนะรัฐบาลครับ อยากให้เพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งจาก 3,000 บาทเป็น 6,000 บาทนะครับ เพื่อหวังที่จะกระตุ้นเม็ดเงินทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนนะฮะให้นำโครงการช็อปดีมีคืนเนี่ยกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นผู้ที่มีรายได้สูงนั่นเองนะครับ ทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมฮะว่าจะเพิ่มจาก 3,000 เป็น 6,000 บาท 3,000 ยังยากเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราครับ
ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเช่นเคยนะครับและสำหรับข่าวสารนี้นะครับหากมีประโยชน์จังใดก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับซอยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารเอียงใหม่ๆนะครับกับผมก็จะได้รีบนำมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้รับฟังโดยทันทีนะครับมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ